แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ วันนี้ Bike DIY จะมารีวิว หัวฝักบัวนะครับ ตัวนี้เป็นหัวฝักบัวอเนกประสงค์นะครับของแบรนด์ Ingco นะครับผม ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับคุณสมบัติที่ใช้ได้ถึงเจ็ดหัวนะครับผมก็เนี่ยมีแบบ cone fan center jet mist snooker นะครับ ก็พูดง่ายๆเป็นหัวสำหรับเอาไว้ล้างรถ รดผัก ทำความสะอาดพื้นถ้าน้ำแรงๆนะ หรือว่าเป็นจะเป็นหัวแบบฝักบัวอาบน้ำหัวแบบกระจายเป็น เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นแบบฝอยๆเล็กๆนะครับแล้วก็ฉีดเป็นแนวตรงอะไรเงี้ยก็ถ้าน้ำแรงๆอ่ะผมทดสอบดูแล้วได้ประมาณสิบเมตรนะครับทุกคนเวอร์ไปไหม ไม่เวอร์นะครับน้ำประปาแรงๆเนี่ยได้สิบเมตรนะครับ สำหรับหัวหัวเจ็ตเนี่ยนะครับเนี่ยหัวเจ็ตเนี่ยนะครับก็ถ้าใครเคยใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า แบรนด์นี้เขาทำสินค้าออกมาค่อนข้างดีดีมากนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์จากแบรนด์นี้นะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าผมเนี่ยซื้อมาแล้วก็ สั่งซื้อออนไลน์มาแล้วก็เอ่อเอามาลองใช้นะครับผม ก็ตัวเดิมเนี่ยผมมันเป็นแบบนี้อยู่ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับก็ใช้มาประมาณเกือบปีแล้วแต่ว่ามัน มันพังซะแล้วนะครับ <laughs> พังเรียบร้อยแล้วก็มีน้ำรั่วตรงนี้แล้วก็วันนี้ก็ใช้ดีนะอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่มีหกหัวนะครับหกหัวก็เวลาเราใช้งานก็ปรับเอา นะครับเนี่ยปรับเอาเดี๋ยวจะเทสให้ดูก่อนตัวนี้มันรั่ว โอ้โหนี่ทำงานเลย เนี่ยนะครับทุกคนมันปรับปรับได้ นี่ เนี่ยลองดูก่อนนะครับ อันนี้วันนี้น้ำประปาเบามากนะ เนี่ยหัวฝักบัวเห็นไหมมันใช้งานมานานหัวเจ็ตครับ เนี่ยปกติผมก็ใช้ล้างรถมันสะดวกดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาเราไม่ได้ใช้งานอ่ะเราก็แค่ไม่ต้องกดปืนนะครับอันนี้มันล็อกอยู่ เนี่ยมันรั่วนะครับ ก็เลยจะเอาตัวเนี้ยมาเปลี่ยนวันนี้นะครับ หลังจากที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะมีหนึ่งหัวฝักบัวที่เราได้รับในชุดนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวข้อต่อนะตัวนี้ข้อต่อฝั่งของก๊อกนะครับมันสามารถถอดออกได้ขนาดที่เขาใช้ก็คือหนึ่งทับสองนิ้วนะครับผม อ่าไม่แน่ใจว่ากี่หุ่นนะหุ่นนี้ผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ตรงนี้ บางคนต่อแล้วมัน เป็นยังไงอะมันรั่วนะมันไม่สนิทอะไรอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทริคเทคนิคเวลาเราต่อเนี่ยต่อยังไงไม่ให้น้ำมันรั่วตรงนี้นะครับ ก็ เป็น วัสดุ เอ บี เอส อย่างดีนะครับเนี่ยแผนผังการต่อเขาจากก๊อกมานะครับ แล้วก็ ไปเข้ากับหัวฝักบัวนะครับโอเคก็ไม่ให้เสียเวลานะครับเรามาดูประสิทธิภาพของมันเลยดีกว่าแต่เสียดายวันนี้น้ำประปา แรงน้อยไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราแกะตัวหัวฝักบัวออกมาก่อนนะครับ ชื่อเป็นทางการเขาชื่อว่าอะไรเนี่ย เครื่องมือช่าง Ingco แบน เป็นสินค้าไม่มีนะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ผมเรียกว่าฝักบัวนะ <laughs> ก็ตรงนี้จะเป็นข้อต่อนะครับทุกคน อืม เราตัดออกมา นี่สำหรับก๊อก ก๊อก ฝั่งก๊อกนี่ผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าฝั่งก๊อกนี่ผมติดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเอาเฉพาะ ช่องของ อ่า ตัวข้อต่อนะครับ ตัวข้อต่อ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตัวข้อต่อเดิมมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราหมุนออกก่อนนะครับ หมุนตัวเดิมออกก่อน นะ ก็แค่นี้ครับ หมุนออกแค่นี้ อืม ทุกคนจะเห็นว่าพอเราแกะออกมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะรู้สึกมีอะไรมารัดเข้าไปนะครับ เหมือน เหมือนเป็นแหวนสปริงนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันคือจุดที่เราทำการ อ่า บีบสายยางให้มันเท่ากับรูช่องเล็กๆเนี่ยนะครับ ของตัวข้อต่อด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อต่อด้านในตรงนี้นะครับ ก็คือเราทำการหมุนเกลียวตรงนี้ออกมาก่อน เพื่อที่จะมาประกอบเข้าตรงนี้ จุดที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นช่องสอดเข้าไปนะครับ อ่า เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราตัดสายยางนะครับ ให้ตัดให้เสมอที่สุดครับ ให้มีลักษณะ เป็น พื้นผิวราบนะครับ ไม่เอียงไปทางด้านในด้านหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราประกอบหัวตรงนี้เข้าไปก่อนนะครับ เอาเข้าไปก่อนนะครับ เราไม่ได้ใช้กาวไม่ได้ใช้เทปอะไรนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะสามารถกดเข้าไปนะครับ เป็นการ บังคับด้วยเกลียวตัวนี้นะครับ ให้มันมีลักษณะบีบ บีบเข้าไปให้สม่ำเสมอกันนะครับ เพื่อที่จะทำการคัปปิ้งกับสายยางตรงนี้ ไม่ให้น้ำมันรั่วนั่นเองนะครับ ทุกคน ก็ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เข้าไปแบบนี้ แต่ตอนใส่นี่ต้องระวังว่าเขี้ยวตรงนี้มันจะหักนะทุกคน ก็พยายามดูนะครับ พยายามดูเนี่ยหมุนอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ สอดเข้าไปแรงๆนะครับ จนรู้สึกว่ามันชนนะ ชนกึกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สไลด์มานะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุน หมุนนะครับ หมุนเกลียวตรงนี้ อ่า บางคนหมุนเนี่ยมันอาจจะหลุดออกมา เราก็พยายามประคับประคองไว้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อ่า หมุนตรงเนี้ยผมแนะนำว่าหมุนให้แน่นๆไปเลยนะครับ แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้นะครับ เพราะถ้าไม่แน่นเนี่ยมันจะรั่วตรงนี้นั่นเองนะทุกคนนะ อ่า แน่นมากแล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะอ่าขอดๆลงมาตรงนี้เป็นคอขวดนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถประกอบเข้ากับตัว ฝักบัวได้เลยนะครับ ตัวล็อกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะการการกดนะครับ การสไลด์นะเป็นคล้ายๆสปริงนะครับ จะเด้งได้พอเราจะถอดไหมเราดึงกลับหลังแล้วก็ถอดแบบนี้นะครับทุกคนอ่าพอเราจะใส่เนี่ยก็กดลงไปได้เลยกดลงไปเฉยๆนะครับกดลงไปแบบนี้มันก็จะล็อก ล็อกเลยพอจะถอดก็เนี่ยสไลด์ลงมาแล้วก็ถอด แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยแล้วฝั่งเนี้ย พออีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งของก๊อกเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเขา ให้ใช้งานแบบนี้จะสังเกตว่าเขาจะแถมเป็น เป็นลักษณะอ่าโอริงนะครับเป็นยางมาด้วยนะครับก็สวมเข้าปรับเข้าไปที่ก๊อกเราได้เลยนะครับตรงนี้ครับ อ่านะครับ ก็เป็นลักษณะการต่อเข้ากับสายยางแบบนี้คัปปิ้งแบบนี้ เนี่ยแบบนี้นะครับแล้วด้านเนี้ยเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนกับที่ผมต่อตะกี้ก็คือเอาสายยางสีขาวเนี่ยต่อเข้าตรงนี้นะครับส่วนผมอ่ะไม่ใช้นะครับเพราะว่าผมใช้อ่าตัวอลูมิเนียมอลูมิเนียมรัดเอาเลยนะครับแล้วก็ขันเป็นสกรูนะทุกคน ตรงนี้มันก็จะสะดวกกว่าผมว่านะสะดวกแล้วก็ เอ่อถ้าใครต่อตรงนี้แล้วมันมันรั่วมันอ่าหลุดบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับแรงดันน้ำมันอาจจะสูงนะครับก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ง่ายดีนะครับง่ายดีไม่รั่วด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับเดี๋ยวเราไปลองหัวดูปุ๊บแต่เสียดายน้ำมันเบาไปนิดนึง โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองเทสดู อ่าตรงนี้ปรับอะไรได้บ้างนะครับนอกจากจะถอดตรงนี้แล้วก็ยังมีนะครับตรงเกลียวตรงนี้เราสามารถที่จะปรับ ปรับอ่าถ้าเราปรับเข้าลึกเกินไปเนี่ยน้ำมันจะไหลอัตโนมัตินะครับ อ่า อ่าให้เรากดให้น้ำมาก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นหัว vertical vertical อันนี้น้ำเบานะทุกคนนะอันนี้เป็นหัวกระจายเอาไว้ล้างรถนะ หัวเจ็ตนะครับ หัวฝักบัวเอาไว้รดผักนะอันนี้เอาไว้รดผัก เป็นเส้นดีมากเลยแต่น้ำเนี่ยน้ำมันเบานะทุกวันตอนนี้น้ำมันเบานะครับระบบประปามีปัญหานะครับ เนี่ยเดี๋ยวปรับให้ดูหลายๆรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเป็นฝอยๆออกมาเหมาะสำหรับคล้ายๆจะจะฉีดโฟมนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นหัว ฝักบัวเหมือนเราจะอาบน้ำ shower นะครับผมอืมอันนี้หัวแฟตหัวแฟตนี่จะเป็นลักษณะเหมือนต้องการแรงแรงน้ำแบบ แบบว่าอ่าทำความสะอาดพวกโคลนพวกอะไรนิดนึงเวลาล้างรถนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นหัวกระจายนะเป็นหัวกระจายแบบ อ่ากระจายออกเป็น กระจายทิศทางนะครับ กระจายทิศทางในแนวนอนนะครับ ในแนวกว้างนะครับ เป็นเหมือนองศานะ หัวองศานะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้มันจริงๆแล้วมันจะเป็นพ่นออกมาแบบ เต็มๆหัวพวกนี้นะครับ เนี่ยมันจะออกมาเต็มนี้เลยว่าน้ำมันไม่แรงมันก็เลยออกมาไม่ได้ มันก็เลยออกมาแค่นี้นะครับ ทุกคน เนี่ยตรงนี้เป็นไฟๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้เอาไว้แบบว่า ทำความสะอาดพื้นก็ได้นะครับ หรือว่าจะลดผักอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใครที่กดแล้วเนี่ยไม่อยากกดอีก ก็ทำการดึงล็อกตรงนี้ลงมาทิ้งไว้นะครับ เนี่ย เราจะลดผักปรับอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้อง ไม่ต้องกดไว้นะครับ เนี่ยก็ปรับไปได้เลย เนี่ย หัวนี้ผมใช้บ่อยนะ เพราะว่าตัวเส้นน้ำตรงนี้นะครับ เอาไว้ล้างรถ ข้อดีของการใช้หัวก็คือไม่ต้องมีคนเปิดปิดก๊อก แล้วก็ เราสามารถที่จะ ล้างรถได้สะอาดขึ้น หรือว่าทำอะไรได้ง่ายขึ้น โดยที่ว่า ตัวเส้นน้ำเนี่ยนะครับ มันจะ ถ้ามันแรงแรงดันมันเยอะเนี่ย มันจะช่วยล้างได้สะอาดขึ้นนะครับ เนี่ยทุกคน แจ๋วดีนะ เหมาะกับแม่บ้านที่อยากจะล้างจานรดผักไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็อาจจะรีวิวข้อมูล ไม่ครบไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า คู่มือเข้าให้มาก็น้อยเหลือเกินนะครับ หัวตรงนี้ปรับได้นะ อยากให้น้ำออกแรงกด กดเบาๆแค่นี้นะครับ หรือว่าเราต้องการจะเปิดวาล์วน้ำให้สุดก็หมุนเข้านะ ตัวนี้เปรียบเสมือนวาล์วน้ำนะครับ เปิดเปิดเบาเปิด เปิดน้อยเปิดมากนะครับ วาล์วน้ำ ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยถ้าเราหมุนสุดยังไงมันก็จะไม่หลุดออกนะทุกคน เนี่ยมันไม่หลุดหายนะ เขาทำมาอย่างดี ก็คือเขาป้องกันการการหลุดหาย แล้วเนี่ยผมหมุนออกจนหมดแล้ว นะ เพียงแต่ว่ามันจะเปิดไม่ได้แค่นั้นเอง นะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ปรับ ปรับแรงดันสวิตช์ปรับแรงดันน้ำนะครับทุกคน อืม โอเคครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อาจจะมี ประโยชน์มากสำหรับ คนชอบ ล้างรถหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับน้ำประปานะครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ